ล้างกรงครับ ตรงตั้นย้ายอยู่ข้างนอกนะครับ มาอยู่ใต้ที่พักหนึ่ง มีกรงเล็ก ขี้ เยอะมาก ขี้เต็มไปหมด กินเยอะ มีล้างกรงใหม่นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะฉีดก่อนนะนน ดำๆนั่นน่ะ กรงก็ล้าง กรงสะอาดนะครับ ล้างทั่วครับ ล้างหมดทั้งกรง ฉีดหมดนะครับ กรงนู้นย้ายก็ล้างกรงนี้ ย้ายกรงนี้เสร็จก็ไปย้ายไปกรงนู้น อันนี้ทำความสะอาดต่อนะครับ ถ่ายทั้งวันแหละไอ้ถ่ายทำงานทั้งวันแต่ไม่ได้ถ่ายโอเคนะ